รองประธานกรรมการบริหารลงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายยศวัจน์ ชัยวัฒนสิริกุล รองประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคนที่หนึ่ง ลงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยในช่วงเช้าเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และเยี่ยมชมธนาคารปูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ของคุณปิยะเทศแย้ม ประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และในช่วงบ่าย ร่วมประชุมชี้แจงเกี่ยวกับความคืบหน้าการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร ที่วัดรอดประดิษฐ์ ตำบลบ่อนอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อชี้แจงภารกิจ และแนวนโยบายการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ในด้านการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร พร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียด เกี่ยวกับพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระเบียบคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟู ว่าด้วยการจัดการหนี้สินกรณีหนี้ที่มีบุคคลค้ำประกัน โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูได้ลงนามแล้ว และระเบียบคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดการทรัพย์สินหลักประกันของเกษตรกร ที่ได้มีการจำหน่ายจ่ายโอนเพื่อการชำระหนี้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงข้อมูลและเข้าถึงสิทธิ์ที่พี่น้องเกษตรกรสมาชิกพึงจะได้รับ โดยมีพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ให้การต้อนรับ และเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก
หมด เงินต้นเกษตรกรรับไปครึ่งเดียว ที่เหลือรัฐบาลรับผิดชอบให้อีกครึ่งหนึ่งสรุปได้ว่าหนี้พี่น้องเกษตรกรทั้งหมดจะรับภาระหนี้เพียงครึ่งเดียว